ความสัมพันธ์ประเภทแรก คู่กรรม หรือ karmic relationship karmic partner ความสัมพันธ์ประเภทนี้มักจะเข้ามาอย่างรุนแรง มีแรงดึงดูดแรง แต่ก็มักจะเต็มไปด้วยบททดสอบ ความขัดแย้ง ความเจ็บปวด หรือการสูญเสีย เป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาเพื่อชำระหนี้กรรม และเพื่อให้เราได้เรียนรู้และเติบโต ตัวอย่างนะคะ ความสัมพันธ์นี้ เป็นคนที่คุณรักมาก แต่ไม่ว่าอย่างไร ความสัมพันธ์ก็ไม่ราบรื่น ต่างคนต่างเจ็บ แต่ก็ยังดึงดูดเข้าหากันเสมอ จนกว่าจะได้เรียนรู้บทเรียนและการปล่อยวาง ถ้าคู่ของคุณทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหมือนอยู่ในวงจรเดิมๆ ที่ไม่มีวันหลุดพ้น นี่แหละค่ะ กับ